วันนี้เรามีนิทานดีๆมานำเสนออีกแล้วนะ ขอเชิญรับฟังกันได้เลย
นิทานเรื่องเพื่อนซี้สัตว์ป่า กาลครั้งหนึ่งในป่าที่มีลำธารสวยงาม มีครอบครัวพังพอนครอบครัวหนึ่ง วันหนึ่งแม่พังพอนนำลูกๆออกจากรังมาหากินในป่าบริเวณลานกว้าง เมื่อทุกตัวกำลังกินอาหารอร่อยๆอยู่นั้น ลูกพังพอนตัวน้อยก็วิ่งเล่นไปทางอื่นจนหลงทางและหายไปจากสายตาแม่ แม่พังพอนตกใจมากจนร้องเรียกลูกดังลั่น เสียงร้องดังไปทั่วป่าจนรบกวนสัตว์อื่นๆที่กำลังพักผ่อนอยู่ กระต่ายและนกกระทาจึงเดินทางมาหาต้นเสียงร้อง เป็นอะไรหรือคุณพังพอน คุณร้องลั่นป่าแบบนี้ กระต่ายถามอย่างเป็นห่วง ลูกพังพอนของฉันหายไปจากกลุ่ม มันอาจจะหลงทางในป่าแล้วสัตว์อื่นมารังควาน แม่พังพอนร้องไห้ นกกระทาพูดว่า เอ้าอย่าร้องไห้นะคุณพังพอน เราจะช่วยคุณหาลูกของคุณ กระต่ายและนกกระทาจึงร้องเรียกลูกพังพอนออกไปทั่วป่า เสียงเรียกดังไปทุกหนทุกแห่ง จนได้ยินเสียงร้องตอบกลับมาจากที่ไกลๆ ปรากฏว่าลูกพังพอนไปติดอยู่ในโพรงใต้รากต้นไม้ใหญ่ แต่ช่องโพรงคับแคบเกินกว่าพังพอนตัวใหญ่จะลอดผ่านได้ กระต่ายลองไปช่วยก่อน แต่ช่องทางก็ยังคับแคบเกินไป จึงต้องให้นกกระทาที่มีรูปร่างเล็กที่สุดลอดผ่านเข้าไป คว้าหางลูกพังพอนดึงออกมา หลังจากลำบากมากจนกระทั่งได้ตัว ลูกพังพอนก็วิ่งกอดแม่ด้วยความดีใจ ขอบคุณจริงๆนะคุณกระต่ายและคุณนกกระทาที่ช่วยชีวิตลูกของฉันไว้ แม่พังพอนกล่าวด้วยน้ำตาคลอ นกกระทาตอบด้วยรอยยิ้มว่า คุณพังพอนไม่ต้องขอบใจเลยค่ะ เราทำไปเพราะเราเป็นเพื่อนกัน เพื่อนต้องช่วยเหลือกันและกัน แม้จะแตกต่างหน้าตาและเผ่าพันธุ์กัน แต่อย่างน้อยที่สุดก็อยู่ร่วมกันในป่านี้ด้วยกัน ฉันมองว่าพวกเราเป็นเพื่อนซี้สัตว์ป่าด้วยกัน กระต่ายพยักหน้ารับและพูดต่อ ครับครับเราทุกชีวิตต้องอาศัยซึ่งกันและกันในป่าแห่งนี้ ถ้าไม่มีใครช่วยเหลือกันมันก็อยู่ยาก แม่พังพอนรู้สึกประทับใจมาก จากนั้นสัตว์ทั้งหมดก็ช่วยกันส่งกลับที่อยู่อาศัยอย่างปลอดภัยและมีความสุข ข้อคิดสอนใจจากเรื่องนี้คือ การมีเพื่อนแท้ที่เสียสละและไว้วางใจได้ย่อมมีคุณค่ายิ่ง ถึงแม้จะมีความแตกต่างกัน แต่ถ้ารู้จักเคารพและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ก็สามารถอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้ เพื่อนแท้จะคอยให้กำลังใจและร่วมฟันฝ่าอุปสรรคด้วยกัน สร้างพลังความสามัคคีที่แน่นแฟ้นมั่นคง
เพื่อนๆอย่าลืมนำข้อคิดดีๆจากนิทานนำไปปรับใช้ในชีวิตกันด้วยนะ ฝันดีนะทุกคน บ๊ายบาย